วันนี้อยู่กับเรานะครับ ครอบครัวสอสำราญดี
มาปลูกต้นไม้นะคะ
อืมนู่นต้นไม้ ไปให้ดู
นี่นะคะต้นไม้หนึ่ง สอง ตรงนั้น นี่ก็สามนะคะ สามแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี่นะคะทุกคน นี่ค่ะ ที่เอาไว้ปลูกนะคะ นี่ จากนั้นก็มีนะคะ มีเยอะแยะเลย มันคือต้นอะไรบ้าง เอ่ย นี่คือต้นอะไร แม่ค้านี่คือต้นอะไร
ต้นยางนา
ต้นยาง ต้นยาง ต้นยางหรือต้นยาง
ย่างย่าง
ต้นยาง ต้นยางได้ ต้นไม้ยางได้ เฮ้ย ต้นไม้ยางได้เด้อทุกคน จักต้นไม้ยังกระบุงไผหูบอกนำเนี่ย พ่อจ๋า
มันคือต้นยางนา
ยางนะ อ๋อต้นยางนะ เฮ้ยบรรยากาศทุ่งนานี่มันสดชื่นจริงๆเป็นป่านะคะ ขี้เกียจ ปลูกหาเห็ดเลย แล้วก็จะให้ดูพ่อ
เราไม่ได้ปลูก ต้น ยางนานะเรามาปลูกเห็ด
แล้วมาปลูกเห็ดปลูกต้นไม้ให้เห็ด
ทำไมถึงบอกว่าอย่างนั้นเพราะว่า
ขึ้นค่ะ
ต้นยางนา มันเป็นเรียกว่า พวกเห็ดละโงกเห็ด อย่างเห็ดเพาะเห็ดอย่าง มันจะออกมันจะขึ้นได้ นะ โดยการปลูกต้นยางนา เห็ดเราก็จะเอา เห็ด ละโงกแบบบานๆ หรือ หรือว่าเห็ดตูมขยำขยำ หรือว่าถ้าไม่ขยำแล้วก็เอามา ฝังใต้โคนต้น ยางนา ที่อายุได้สองปี
แล้วทำไมพ่อไม่ปลูกเลยล่ะเห็ดเพาะ
เอาเราปลูกต้นไม้เสร็จพออายุได้ประมาณ สักปีหนึ่งสมมติว่ามันติดมันโตแล้ว เราก็จะไปหาซื้อ ดอก เห็ดละโงก
อืม
เอามาแล้วก็ขยำขยำแล้วเราก็จะมาขุด ฝังตามโคน เพื่อให้เชื่อเชื่อว่า
แล้วมันก็จะเกิดแล้วเราก็เอาไปขาย
ใช่ เออพอต้นยางนาอายุสองถึงสามปีมันก็จะเริ่มออกเห็ดละโงกก็จะเริ่มออกมา อันนี้ไม่ได้ไม่ได้มโนเพราะว่ามีคนเขาทำแล้ว มันมีจริงแบบแบบเต็มเลยเหลืองเต็มทุ่งเต็มป่ายางนาเลย
อ๋อเหรอ เราไปถ่ายแม่บ้างดีกว่า
พ่อก็เลยอยากได้แบบนั้นพ่อก็เลย
อ๋อ
ขั้นแรกพ่อก็คือปลูกต้นยางนาก่อน แต่เขาก็มีขายนะ
อ๋อ
ที่แบบต้นยางนาแบบที่เขาบ่มเชื้อไว้แล้ว
อืม
แต่ของเราคือ ได้มาฟรีไง ต้นยางนาไม่ต้องซื้อ แล้วแค่ ที่เหลือก็คือไปซื้อ เห็ดละโงกมา
พ่อดูสิทำไมพ่อไปขุด ตรงนั้นน่ะเพราะว่าแล้วทำไมพ่อไม่เอา เออกิ่งไม้ออกไปให้หมดเลยอ่ะ นี่ ตรงนี้ก็
ข้อดีของการรกที่แบบรกๆก็คือตัวอย่างคือ สัตว์ พวก พวกควายมันไม่กล้าเข้ามา ครับ ข้อเสียก็คือเราก็จะทำงานลำบากนิดหนึ่ง เราจึงปลูกแบบทิ้งเลยเราไม่ เอาให้เขาดูสิ ผลงาน ที่พ่อปลูกปีที่แล้วเห็นไหม หนูหาเจอปะ
หาเห็น ผลงาน
นั่นแหละข้างหน้าหนูต้นหนึ่ง
ปลูก อันที่แล้ว
ซ้ายมือซ้ายมือ
อันนี้
ใช่ไหม
นี่
นี่ข้างหลังหนูก็มีต้นหนึ่ง
ต้นน้อยไหน นี่เหรอ
ไม่ใช่นี่
เหยียบขาน่ะ
ฮะ
ต้นขาหนูเนี่ย
นี่เหรอ
อืมนั่น
ไม่
นี่เหรอ
ใช่นั่นแหละ
นี่ค่ะทุกคน
นั่นคือพ่อปลูกปีที่แล้ว
พ่อเราปลูกปีที่แล้วฮะปลูกปีที่แล้วมันก็โตเลยสิ
เอ้า มันรอด แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์คือว่ามัน ไม่โตเลย น้อย พ่อคะทำไมมีต้นยูคาด้วย
ไหนอยู่ค่ะ
นั่นนี่
ทำไม
ต้นยังสั่น หนูจะหนูจะถ่ายนาให้เขาดู เพราะว่าเราหวานข้าวแล้ว ถ่ายแล้ว หวานข้าวแล้วก็ถ่ายด้วย เสร็จแล้วทำเองทุกอย่าง ว้าย อยากไปเบิ่ง คน เฮ็ดอันนี้ก่อน นะคะทุกคน นี่คือคุณแม่ของเรา ทำอะไรก็ไม่รู้ คุณแม่คะคุณแม่ทำอะไร
ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้นะคะส่วนพ่อเราเป็นคนขุดต้นไม้
อืม
เฮ้ยไม่ใช่ขุดดินให้แม่ปลูกต้นไม้ ทำไมมันทับกันแบบนี้ล่ะ อืม
ขยะมัน ขยะมันอยู่อย่างเงี้ยโอเค
บายบาย แล้วก็จะถ่าย
จะเอาต้นไม้มาย้าย
เราไปเอาต้นไม้ก่อนนะคะทุกคน อึ๊บ เอ้ย ถือใส่อีกแล้วซ้ำ ใส่ตลอดบ่มีเคยหยุดใส่ ต้นไม้เอาไว้ใส่ละบ้านนี้ สั้นก็ได้ ก็จะให้มัน อยู่ใจ นี่เอ้ย เอามาไว้ตรงนี้แม่ขุดเองเด้อ นี่แล้วไว้ตรงนี้นะคะทุกคนแล้วก็ไปเอาอีกกันเลย แม่หนูฝากกล้องได้ไหม เนี่ย ฝากไม่ได้ด้วย
สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
งั้นสวัสดีค่ะวันพบกัน ใน วันหน้านะคะบ๊ายบาย แล้วก็ หยุด